พวกเอง ไปเตือนชาวบ้านให้ระวังตัวปะ
ครับ
ครับ
ไปไปทุกคน เก็บของกลับกรุงเทพไป เร็วเร็วเร็ว
ผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่พอจะบอกผมได้ไหมครับว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกผมถึงต้องรีบกลับกันขนาดนี้ด้วยครับ
พวกคุณเคยได้ยินเรื่องตำนานเสือสมิงไหมล่ะ
แปลกๆแล้วไอ้เล้ง
คือ มันชื่อไอโบ ไอโบเนี่ย มาเล่นสายดำจนมันมีอิทธิฤทธิ์กลายเป็นเสือสมิง แล้วมันก็เที่ยวได้ไล่ล่าผู้คนที่ข้ามเขตแดนของมันน่ะ ถ้าผู้หญิงมันก็เอาไปข่มขืนถ้าเป็นเมีย
มาทำอะไรตรงนี้
เรื่องของฉัน
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆ
พระครูที่พวกเรานับถือ ท่านสร้างรูปปั้นตัวเสือขึ้นมาแล้วก็ไปวางกั้นเขตแดนไว้ ถึงได้ห้ามนักห้ามหนาไง ว่าไม่ให้เข้าไปแถวๆนั้นน่ะ
ไอ้อ๊อฟ
นาย
จีน เป็นไรไหม?